ลามุอะลัยกุมครับพบกับอัลฟาสไตล์ อีกแล้วนะครับกับเช้าวันนี้นะครับผมเช้านี้ผมจะไปเที่ยวชมดูตลาดแสงทองอารามนะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับผม เราไปชมดูกันว่าในตลาดมีอะไรบ้างนะครับและสำหรับเราที่เป็นมุสลิมเนี่ย มีอะไรที่เราสามารถทานกินได้นะครับ งั้นเราไปเชิญดูนะครับผม อ่าเจอแล้วครับร้านแรกนะครับคือร้านน้ำเต้าหู้ปลาต้งโขเป็นร้านของอิสลามนะครับ ในฐานะที่เราอ่าเราเป็นมุสลิมเราสามารถมาซื้อได้นะครับผมร้านนี้นะครับ ที่เขาขายปลาต้องโกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะ
โอเค เราเดินเข้ามาในตลาดก่อนนะครับแล้วก็ ทางกลับ เราก็ค่อยไปแวะซื้อน้ำร้านเมื่อกี้นะครับผม ซื้อผักผลไม้ก่อน ครับผม ได้แล้วครับ เมนูเช้านี้คือ ซื้อไก่สดนะครับไก่สดซีพีนะครับผมมีฮาลาลนะครับมีฮาลาลนะครับผม ไปไปดูอย่างอื่นต่อ
น้ำเต้าหู้ด้วยไหมคะ ร้อนๆเลยค่ะ
อ่ามาแล้วครับผมมีน้ำเต้าหู้มีปลาต้องโขนะครับ
ยกนะ
มีโจ๊กค่ะแล้วก็มีกระเพาะปลา
คนที่นี่เลยหรือว่า
สี่เป็นคนชลบุรีค่ะ
อ๋อพี่ก็เป็นคนชลบุรี ย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอครับ
เราจะบินเลย
ใช่ค่ะมาตามสามีค่ะ
มาต่างสามีนานนานยังครับ
จ้ะสิบสี่ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี
สิบหกเป็นประเภทไหนเป็นแบบไหนคะ
ขายสะพาย
เออมีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวบินเลยค่ะเลย
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืม นับอยู่
เนี่ยค่ะ อยู่ติดกับไปรษณีย์ค่ะมันจะมีไปทางเนี้ยค่ะเลยเซเว่นไปสุดตึกสีขาวแล้วก็ไปอีกนิดนึงเป็นตึกใหม่
อ่า พี่เขากำลังบอกหาร้าน ขายกระเป๋าอยู่ครับ
คุณอยากได้
ๆจ้า
แต่นี่มี มุสลิมเยอะไหมอ่ะ
เยอะค่ะสุเหร่าเรามีนะคะ
อ๋อสุเหร่า
ค่ะเยอะที่นี่ถ้าในเมืองก็มุสลิมครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
อ๋อครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมาก
อ่าถ้าสมมุติว่าอันนี้มามาพักที่ไหนกันคะ
ก็
ที่นี่อ๋ออะไรนะเขาเรียก
ได้นะ ไม่ได้นะคุณเรียน
อะไรมาเขาเรียกตอนนั้น
เออ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อ่า ถ้าตอนเย็นถนนคนเดินนะคะไอ้นี้ตรงไปแล้วเจอไฟแดงที่สองแล้วเลี้ยวขวาตั้งแต่นั้นมาจะเป็นถนนคนเดินแถวนั้นก็ย่านมุสลิมเราหมดเลยหน้าหน้าสุเหร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะของของกินจะมีแต่ถ้าช่วงเช้าจะมีตรงนี้ช่วงเย็นจะเป็นตรงนู้นนะคะ
ที่ที่ที่ โอ้ น่าสุเหร่า อ๋อ
สุเหร่าสีขาวไหมครับใช่ไหมไม่ใช่
อ่าอ่าไม่ใช่อ่าเข้าไปตรงเนี้ยค่ะ จะบอกยังไงดีถ้า เดี๋ยวไปจะเห็นเลยมุสลิมเราจะยืนขายของ
อ๋อ
จะบอกเพราะว่าไม่ใช่คนที่นี่จะบอกว่าตรงไหนจะไม่
อ่าได้ได้
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
มีค่ะมีของกินแน่นอน แต่ก็จะเป็น
ไม่ที่สุด
ของจีนยูนานก็ก็ก็จะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นยูนาน อันนี้จิ้มกับอะไรคะ
อ่าอันเนี้ยค่ะนมข้น
นมข้น
แล้วแต่ค่ะ แต่อันนี้ก็มีรสชาติอยู่แล้ว บางคนก็ไปทานกับกาแฟโอวัลตินอะไรเงี้ย
อันนี้ต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะห้าบาทค่ะ
Ada ni. Ada tak ada.
ถ้าถ้าเป็นร้านกระเป๋าก็สุดตึกนี้นะคะ แล้วอยู่ขวามือ สุดตึกแล้วก็มีไปรษณีย์แล้วเลยจากไปรษณีย์ไปก็ขวามือค่ะ
ห้าบาทเรียบ มันนี่
อืม
อันนี้
ย่านนั้นเลย
เอาสอบค่ะ
เอาสองนะคะ
ที่มาแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาที่ป้ายนะครับ ก็สามารถมา อุดหนุนพี่เขาได้นะครับผม
มีจีนอยู่ใน
<laughs> มีจีนยูนานนะครับ เป็นเอ่อที่ของจีนยูนานแหละเนาะใช่ไหมมุสลิมเราก็มีเยอะนะครับ พี่เขาบอกเมื่อกี้มุสลิมเรามีเยอะมากนะครับผม มาได้นะครับ
ข้าวเหนียวสังขยาครับกับตักหน้าปลา อันนี้
จะเป็น ร้านมุสลิมอีกร้านหนึ่งนะครับผม มีโจ๊กมี
มีไส้กรอกใบเตย
ข้าวมันมีอะไรมีเยอะนะครับผม มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับใครที่มาแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาที่ป้ายนะครับ มาอุดหนุนเขาได้ครับ
ถั่วแดงข้าวต้มมัด
สามบาทสามบาท
Sama tu.
นี่สังขยา
Sasa, kena sasa.
ขยา
Ah, jangan kalau apa tu? Pasal nasi nasi lah, nasi dah.
Nasi dadah.
Dah dah. เอาโจ๊กดีกว่า
กี่ถุงครับ
เอาโจ๊กปลาเซอร์อะไรปะtu?
Ada, ada, ada lah nasi dah ada nak buat apa dia.
Lagi.
ได้แล้วครับผมอาหารเช้ามื้อนี้ <laughs> นะ อ่านี่ครับ เนี่ย อืม มุสลิมที่มาเที่ยวที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีร้านมุสลิมเยอะมากนะครับผม มาได้นะครับ ไปไปละ